กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับซีรีส์สอน C by CodeMeng นะครับผม ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงโครงสร้างของการเขียนโปรแกรมอีกโครงสร้างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ selection นะครับผม ก็มีหลายชื่อเหลือเกินนะครับผมอาจจะเรียกว่า alternative structure ก็ได้นะครับ อาจจะเรียกว่า decision structure ก็ได้ อาจจะเรียกว่า option structure ก็ได้นะครับ มันคือโครงสร้างที่ทำให้โปรแกรมเลือกทำงานได้ตามเงื่อนไขนั่นเองนะครับผม ในภาษา C เนี่ยมีอยู่ สี่คำสั่งนะครับคำสั่งแรกคือคำสั่ง if นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้เราจะเรียนกันทั้งคลิปนี้เลยนะครับคำสั่งที่ สอง จะเป็น if else นะครับ ที่ สาม ก็เป็น if else if ที่ สี่ ก็เป็น switch นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียนการคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะมาเริ่มที่ตัวโครงสร้างแรกกันเลยนะครับผม โครงสร้างของ if นะครับผม ทางด้านซ้ายมือเป็น flowchart นะครับ ส่วนทางด้านขวามือเป็น code pattern นะครับที่เราจะเอาไว้ใช้เขียนโปรแกรม เอาละมาดูที่ตัวคำสั่งแรกกันนะครับผม คือคำสั่งก่อนจะเข้า if นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ เป็นคำสั่งอะไรก็ได้นะผมที่เราจะประมวลผลก่อนจะเข้า if นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เข้าจะเข้า if ตามลำดับนะครับ ซึ่งในการเข้า if เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีทั้งสองทางนะใน flowchart ก็คือมี true มีทางที่ไปทาง true แล้วก็มีทางที่ไปทาง false นะครับ ทางที่ไปทาง true เนี่ยก็คือจะไปก็ต่อเมื่อตัว condition มีค่าเป็น true นะฮะ condition ก็คือเงื่อนไขนะครับ if เนี่ยมันแปลว่าถ้านะครับผม ก็คือเป็นภาษาคนเลยว่าถ้าจริงนะก็จะไปทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้าไม่จริงก็จะข้ามเงื่อนไขที่จะทำไปนะครับ แล้วก็ส่วนคำสั่งหลังจากนั้นมาจะเป็นคำสั่ง b ก็คือคำสั่งหลัง if นะผม ซึ่งจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะ จะไม่มีก็ได้นะครับ ต่อมานะฮะ ตัว condition เนี่ยอย่างที่เราบอกไปนะว่ามันคือเงื่อนไขที่ว่าจะเข้าหรือเปล่า ซึ่งก็คือค่า true หรือค่า false นะครับ ซึ่งค่า true ในภาษา C เนี่ยก็คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ส่วนค่า false ก็คือค่าศูนย์ค่าเดียวนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าถ้าเราเอาโค้ดทางด้านซ้ายมือนะมาแปลเป็น flowchart ทางด้านขวามือเนี่ยการทำงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัว A ก็คือตัวนี้ครับ เป็นคำสั่งก่อนจะเข้า if นะครับ แล้วก็ตัว B ก็คือตัวนี้ครับ เป็นตัวที่อยู่หลัง if นะครับ เอาละตัว A เนี่ยเป็นตัวในการรับ input นะฮะ สมมติว่าตอนนี้เราจะกรอก input ละ ก็มีหน้าต่าง output ขึ้นมา สมมติเรากรอกมาเป็น หก นะฮะ แล้วก็มี ศูนย์ นะครับผม ก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ให้เรา stop คำสั่งนี้ไว้ก่อนนะฮะ เราจะมาเริ่มดูทีละคำสั่งนะว่า A เนี่ยทำอะไรนะฮะ A ก็จะทำการรับ input x นะฮะ ซึ่งตัวนี้แปลว่าค่า หกสิบ เนี่ยที่เรากรอกเข้ามาเนี่ยเข้าไปไว้ใน x ละนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยหกสิบ ก็จะถูกเก็บไว้ที่ x นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาเงื่อนไขเนี่ยไปเปรียบเทียบต่อว่า x มากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ หกสิบ ที่เราเข้ามาเนี่ยมากกว่ามากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ เป็นอย่างไร ซึ่งคือจริงนะฮะพอเป็นจริงเนี่ยก็จะเดินทางไปทางจริงครับผมเป็นเส้นทางของทางจริงนะ แล้วก็ทำให้ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า ตามคำสั่งที่ถูกเขียนไว้นะครับ หลังจากนั้นจะลงมาที่คำสั่ง b คือคำสั่งหลัง if นะครับ ก็คือตอนนี้ x มีค่าเป็น สี่สิบเก้า ฉะนั้นเวลาเรา print เนี่ยออกมาก็จะได้ว่า val x จะเท่ากับ สี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ ทีนี้ให้ลองเปลี่ยน input นะฮะเป็นแบบสาม เจ็ด แล้วก็ ให้บรรทัดใหม่นะครับ ก็ค่า x ก็เท่ากับ สามสิบเจ็ด เนี่ยที่ถูกเก็บไว้ในคำสั่ง a นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาที่คำสั่งของ if ต่อนะครับให้การทำการใช้เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับว่า x มากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะได้ว่า สามสิบเจ็ด มากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ เนี่ยมันเป็นเท็จนะครับ ก็จะลงไปฝั่ง false นะครับ ซึ่งก็คือจะทำที่คำสั่ง b กันเลย ก็คือจะได้ว่า val x เท่ากับ สามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เอาละทีนี้ถ้าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ในภาษา C เนี่ย จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวางโครงสร้างให้มันสวยงามอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้คือสวยแล้วนะครับผม เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็คือไม่มีเยื้องหน้านั่นเองนะครับของตัวคำสั่งใน if ก็ถูกนะฮะ แต่นะครับ เพื่อการเขียนโปรแกรมที่ยั่งยืนและดีนะฮะ ก็คือไม่ควรจะเขียนอย่างนี้นะครับ ควรจะเขียนเยื้องหน้าให้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็น best practice หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติตามกันมาดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ เวลาเราเขียนแก้ไขโค้ดอะไรจะได้อ่านง่ายๆ แล้วก็แก้ไขได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ นี้ถามว่าถ้าแก้ถ้าเยื้องหน้าอย่างนี้เนี่ย เราเยื้องหน้ากี่ช่องว่างดีล่ะนะฮะ จะเอา สาม ช่องว่างเหมือนในตัวอย่างนี้ไหม หรือจะเอา สี่ ช่องว่างเหมือนในบาง editor หรือจะเอาหลายๆช่องว่างไปเลยให้มันสะใจอย่างนี้ครับผม ก็ได้หมดนะครับผม ไม่ไม่มีปัญหานะฮะ เออเพียงแต่ว่าขอแล้วกันครับผม เวลาเยื้องหน้ากรุณาเยื้องให้มันเท่าๆกันหน่อยนะครับ ครับผม อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าใน if เนี่ยมีเพียงหนึ่งคำสั่งนะครับผม เราสามารถที่จะไม่ต้องใส่ตัวปีกาก็ได้นะครับ หรือหลังจากนั้นนะฮะ ถ้าเราไม่ใส่ปีกาเนี่ย เราจะเอาไว้คนละบรรทัดกับ if หรือว่าจะเอาไว้บรรทัดเดียวกับ if ก็ได้นะครับผม ได้หมดเลย แล้วก็ตัวอย่างต่อมานะฮะ สมมติตัวอย่างนี้นะ ผมมีการเยื้องหน้าช่องว่างเข้ามา สอง ตัวนะครับผม แล้วก็ผมกรอก input เป็น ร้อยยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ ไอตัว x เนี่ยก็จะเก็บค่า ร้อยยี่สิบห้า ไว้นะครับ แล้วก็เช็คว่าไอ ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะมันมากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ ซึ่งเป็นจริงนะครับ ซึ่งเป็นจริง ก็จะทำการประมวลผลก็คือให้ x เท่ากับ สี่สิบเก้า หลังจากนั้นก็คือให้ x บวกเท่ากับ สิบ ก็เลยเป็น สี่สิบเก้า บวก สิบ เท่ากับ ห้าสิบเก้า นั่นเองครับผม ถูกต้อง ทีนี้เราเปลี่ยน input นะครับผมเป็นเอ่อสี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับ ก็จะได้ว่า val x เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเท็จจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ พอเป็นเท็จเนี่ยก็ข้ามมาเลยมาทำการพิมพ์ฮะ ซึ่งมันผิดนะครับผม เพราะว่าถึงมันจะอยู่เยื้องหน้าภายใน if ก็จริง แต่ว่ามันเป็นคำสั่งนอก if ครับ เพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีวงเล็บ มันก็เลยทำแค่คำสั่งเดียวคือคำสั่งนี้คำสั่งเดียว ส่วนคำสั่งหลังจากนั้นเนี่ยจะเยื้องหน้าเดียวกันจะเยื้องหน้าคนละเยื้องหน้า ก็ถือว่าเป็นคำสั่งนอก if ทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่แท้จริงก็คือเท่ากับ ห้าสิบเอ็ด นะครับผม มันจะถูกต้องนะเพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้เรารับมาเป็น สี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วมันไม่เข้า if ก็จริง แต่ว่ามันจะข้ามมาที่บวก สิบ ก่อน แล้วค่อยเอาไปแสดงผลก็เลยเป็น ห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผม ทีนี้ถ้าเรากรอก สี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ตอนนี้สังเกตว่าโค้ดผมมีบางส่วนถูกเปลี่ยนแปลงแล้วนะ value ของมันเนี่ย ของ x เนี่ยจะเท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งนี่ถูกนะฮะ โอเค ผมเปลี่ยนตรงไหน ผมเปลี่ยนตรงนี้ครับ ผมเปลี่ยนที่จากตัว เอ่อ semicolon เนี่ยให้เป็น comma นะครับ เอาล่ะคอมมามันทำงานยังไงนะผม จากโค้ดตรงนี้นะฮะจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ครับผม นะจะเห็นได้ว่าบางทีก็มีคอมมาบางทีก็มี semicolon บางทีก็มี comma semicolon เนี่ยมันก็ทำงานเหมือนกันนะฮะก็คือทำงานเป็นทีละคำสั่งก็คือทำงานอันนี้ก่อน x เป็นศูนย์แล้วก็ print x ออกมาได้ศูนย์แล้วก็ x เป็นหนึ่งแล้วก็ print x ออกมาได้หนึ่งเนี่ยฮะคือทำงานทีละคำสั่งเหมือนกันเลยเหมือน semicolon เลยนะเหมือนเหมือนเหมือนตัวของ semicolon เลยที่ก็ถูกแยกคำสั่งไว้อย่างชัดเจนนะฮะเพียงแต่ว่าในคำสั่งของคอมมาเนี่ยมันจะนับแค่หนึ่งคำสั่งใหญ่ๆนะครับผมมันจะนับเป็นหนึ่งคำสั่งใหญ่ๆไปเลยเป็นคำสั่งที่ต่อเนื่องกัน ในขณะที่ตัวของตัว semicolon ก็นับเหมือนปกติก็คือนับแยกกันเหมือนเดิมตามจำนวนของ semicolon นะครับตรงนี้ สี่ตัว ทีนี้ ถ้าเราลองไปมาดูตัวอย่างนี้นะฮะอ๋อหรือบอกก็คือจากตัวอย่างนี้นะฮะสังเกตว่ามันมีทั้งคอมมามีทั้งเท่ากับเนี่ยอยู่ด้วยกันเยอะไปหมดเลย แปลว่าแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือมันทำเท่ากับก่อนก็คือมันทำการ assignment ก่อน นั่นก็คือ ไอตัวเครื่องหมาย assignment เนี่ยมีค่า precedence นะฮะสูงกว่า comma เนาะก็คือมีค่าสำคัญกว่าก็คือถ้ามาอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยให้ทำเท่ากับก่อน แล้วก็ให้ทำคอมมาทีหลังนะครับอันนี้คือตัว precedence ของมัน เอาล่ะถ้ามาดูตัวอย่างนี้นะจะได้ว่าผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นห้านะครับผมเพราะว่าเอ่อที่บอกแล้วว่าเท่ากับเนี่ยมันมีค่า precedence สูงกว่า comma ก็เลยทำการให้ val เนี่ยเท่ากับห้าก่อนเลยแล้วหลังจากคอมมาเนี่ยจะมีอะไรอยู่ก็ไม่ต้องสนนะครับแต่เอ๊ะสังเกตหรือเปล่าว่าทำไมมีเลขเฉยๆแล้วมันยังทำงานได้ไม่ error อ่ะลองใส่เลขไปเยอะเลยอย่างนี้ฮะมีทั้งคอมมามีทั้ง semicolon เลยนะผสมกันปะปนไปเรื่อยๆนะฮะปรากฏว่าผลลัพธ์ก็คือเป็นห้าเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าตัวเลขคนนี้มันคือคำสั่งที่ลอยๆขึ้นมาในโปรแกรมครับผมคือไม่ได้ทำให้โปรแกรมรู้สึกว่าต้องทำอะไรเลยนะฮะก็คือเป็นข้อมูลลอยๆขึ้นมาเองนะเป็นเหมือนคำอุทานนะครับผมคือบอกเฉยๆไม่ต้อง ไม่ต้องปฏิบัติตามก็ได้อย่างเงี้ยครับ อ่ะทีนี้เราลองใส่วงเล็บให้กับตัวข้อมูลนะฮะจากเมื่อกี้เนาะถ้าเราไม่ใส่วงเล็บเนี่ยมันเป็นห้านะฮะทีนี้พอเราใส่วงเล็บเนี่ยผลลัพธ์เป็นอะไร เป็นสามนะครับผมทำไมครับผมก็แสดงว่าการใส่คอมมาการใส่วงเล็บให้กับตัว comma operator เนี่ยมันจะดึงตัวข้อมูลที่อยู่หลังสุดเนี่ยมาเป็นผลลัพธ์ของทั้งก้อนนั่นเอง นะนี่คือข้อสรุปที่เราได้ว่ามันจะดึง ตัวที่อยู่หลังสุดเนี่ยมาเป็นผลลัพธ์ของทั้งก้อนทั้งหมดนั่นเอง นะครับ ทีนี้พอเรากลับมาที่นี้จะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้คอมมานะฮะแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้นะ มันก็ยังจะมองว่าเนี่ยคือคำสั่งคำสั่งเดียวอยู่ดีนะฮะเป็นแค่เพียงคำสั่งเดียวอยู่ดีถ้าไม่ if เนี่ยถ้าถูกก็คือทำทั้งหมดเลยแต่ถ้าผิดก็คือข้ามทั้งหมดเลยเอง นะครับ ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะจากที่ห้าถ้าเราลองใช้โค้ดนี้นะฮะแล้วก็ผมใส่เลขเข้าไป สามพัน นะเป็น input ตรงนี้นะครับ จะได้ว่าก็พิจารณาว่า if เป็นยังไงนะ if ตัวอักขระเลขศูนย์ and กับ x นะฮะซึ่ง x เมื่อกี้เราเข้าไป สามพัน เนาะอย่างที่บอกนะว่าในภาษา C เนี่ยอะไรที่ไม่ใช่ศูนย์นะฮะเป็น true ทั้งสิ้นซึ่งศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่ศูนย์นะตัวนี้มันเป็นตัวเครื่องหมายศูนย์นะฮะก็คือมีค่าเป็นสี่สิบแปดใน ASCII code นะฮะเป็นอักขระตัวหนึ่ง ซึ่งสี่สิบแปดไม่ใช่ศูนย์ก็จะทำให้สี่สิบแปดมีค่าเป็น true สามพัน ก็ไม่ใช่ศูนย์ก็เป็น true ก็จะได้ว่า True and true ก็คือ true นั่นเองฮะตามตรรกศาสตร์พอเป็น true เนี่ย if เป็น true ก็เลยเข้ามาในคำสั่ง if x ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองนะครับผมเวลาพิมพ์ออกมาก็ได้ตามนี้เลย ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนนะฮะ input เป็นศูนย์นะนี่คือรับ input เป็นศูนย์นะครับแสดงว่าพอพิจารณาค่าเมื่อกี้เดิมเนี่ย x มีค่าเป็นศูนย์นะแล้วก็อักขระศูนย์มีค่าเป็น true นะแล้วก็ศูนย์มีค่าเป็น false เพราะว่าศูนย์ก็คือค่าศูนย์นะครับเป็นค่าเป็น false ในภาษา C true and false ก็เลยมีค่าเป็น false ทำให้มันไม่เข้าคำสั่งใน if ก็เลยอ้อมมาทำคำสั่งข้างนอกคือ print เลยนะก็เลย print value ของ x เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ จบ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเรามี if true statement เลยนะแล้วก็มีปีกาอยู่หลัง if นะมันก็เหมือนกับคำสั่งที่แบบ if คือบรรทัดใหม่แล้วก็ปีกาเปิดแล้วก็ statement นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจริงๆตัวนี้เขาเอาไปทำเป็นมุกระหว่าง คนสองคนบนโลกนะฮะ Civil War หนึ่งก็คือบางคนก็ชอบแบบนี้มากกว่าบางคนก็ชอบแบบนี้มากกว่านะฮะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องความชอบของของคนเขียนโปรแกรมไปนะครับ จะเขียนแบบไหนก็ได้นะฮะซึ่งการใส่ if true เนี่ยก็คือมันแค่มันคือเข้า if เสมอแน่นอนก็คือเหมือนกับไม่ต้องใส่ if ก็ได้นะฮะใส่ครอบเพื่ออะไรนะฮะใส่ครอบมันเท่เฉยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งที่เหมือนกันทั้งหมดนะฮะทั้งสามคำสั่งนี้เหมือนกันทั้งขาไปและขากลับนะครับผม เอาละทีนี้อีกคำสั่งหนึ่ง ถ้าเป็น if false นะครับผมก็เหมือนกับคำสั่ง if ที่เอาปีกาขึ้นมาบรรทัดใหม่ก็ได้นะฮะซึ่งก็เหมือนกับคำสั่งที่มันแบบ เอ่อไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับผม ก็ก็ทำไมครับก็มันก็เหมือนเหมือนกันได้ครับผมก็ก็มันไม่มีอะไรอ่ะการ false คือมันไม่เข้า if แน่ๆ ฉะนั้นถ้ามันไม่เข้า if แน่ๆมันก็คือไม่ต้องทำคำสั่งใน statement แน่ๆก็คือไม่มี statement เอง นะครับจบนะฮะ เอาละครับผมกลับไปที่สรุปนะครับผมสรุปหน้าแรกที่เราเคยคุยกันไว้นะฮะว่าถ้าพูดถึงว่า if เนี่ยมันมีรายละเอียดสาระอะไรที่ต้องรู้บ้างก็มีตามหน้านี้หน้าเดียวเลยครับจบครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ขอจบเฉพาะเรื่อง if ไว้ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวจากนี้จะเป็นเรื่อง if else else if อะไรมันจะเยอะกว่านี้อีกนะครับผมแต่ว่าทุกเรื่องที่ต่อจากนี้ไปเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ของ if เมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะฮะตั้งแต่การที่มันมีคำสั่งเดียวไม่ต้องใส่ปีกาก็ได้หรือว่าใช้ comma operator เนี่ยมันใช้ต่อหมดเลยนะครับ เอาละ ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผมเดี๋ยวแต่วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ